ตลาดซื้อขายนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซัมเมอร์ 2024 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล เสริมแนวรุกปีศาจแดงและเรือใบขอแจมดึงดานี่โอโมร่วมทัพ มีรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สองทีมยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ร่วมแจมและล่าตัวดานี่โอโมแข่งตัวรุกของแอร์แบร์เรซิกในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ ดานี่โอโมกองกลางตัวรุกวัย 26 ปีทำไป 8 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ให้กับแอร์แบร์เรซิกในฤดูกาลที่ผ่านมา ด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเขาทำให้ได้รับความสนใจจากบาร์เซโลนารวมไปถึงลิเวอร์พูลด้วย และล่าสุดมุนโดเดปอร์ติโบรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็น2สโมสรล่าสุดที่แสดงความสนใจในตัวดานี่โอโมและพร้อมจะเข้าร่วมแจมแย่งชิงตัวกองกลางพรสวรรค์สูงรายนี้เข้ามาเสริมทัพเพื่อสู้ศึกฤดูกาลหน้าทางนี้รายงานยังระบุเพิ่มเติมว่าบาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่จากบุนเดสลีกาเยอรมนีเป็นอีกหนึ่งทีมที่ยังคงติดตามเฝ้าดูนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิด ยื่นหมูยื่นแมวแอตมาดริดเสนอแลกนักเตะกับแมนยู แอตเลติโกมาดริดทีมจากลูกหนังลาลิกาสเปนตกเป็นข่าวยื่นข้อเสนอขอแลกนักเตะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังทีมตราหมีสนใจคว้าเมสันกรีนวูดกองหน้าที่ผีแดงปล่อยให้กับเกตาเฟ่ยืมตัวไปใช้งานเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา TDF สื่อของสเปนิชเผยว่าแอตเลติโกมาดริดมีแผนขายชูอัลเฟลิกซ์กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยซีซั่นที่ผ่านมาสตาร์เลือดฝอยทองถูกส่งให้กับบาร์เซโลนาสโมสรคู่แข่งร่วมลีกยืมตัวไปใช้งานและเขาสอยตาข่ายให้กับสังเวียนแข้งคัมนูได้ 10 ประตู มีการเปิดเผยว่าจอร์จเมนเดสเอเจนต์ของเฟลิกซ์พยายามเดินเกมให้นักเตะย้ายออกจากแอตเลติโกมาดริดแบบยืมตัวอีกหนึ่งซีซั่นด้วยเหตุผลที่ทีมของกุนซือดิเอโกซิมิโอเน่เป็นอีกสโมสรที่ถูกระบุว่าสนใจจะสัญญากับกรีนวูดนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของเกตาเฟ่พวกเขาจึงยื่นข้อเสนอขอแลกนักเตะกับปีศาจแดงเนื่องจากก่อนหน้านี้ทีมจากโอลด์ทรัฟฟอร์ดเคยให้ความสนใจในตัวชูอัลเฟลิกซ์มาก่อนแล้วขณะเดียวกันสื่อเจ้าดังกล่าวเสริมว่าเมนเดสติดต่อหาปีศาจแดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยเพื่อเสนอให้เซ็นสัญญากับเฟลิกซ์แต่สุดท้ายบาร์ซ่าก็ตกลงยืมตัวเขาได้สำเร็จต่อจากกรณีดังกล่าวอันเดรียแบต้าผู้จัดการกีฬาของตราหมีกำลังพยายามเดินเรื่องให้มีการแลกตัวนักเตะระหว่างกรีนวูดกับเฟลิกซ์พร้อมทั้งหวังว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะตอบตกลงเนื่องจากกรีนวูดไม่น่าจะกลับมาค้าแข้งในโรงละครแห่งความฝันได้อีกแล้วหลังจากถูกสังคมแอนตี้อย่างหนักโดยตัวนักเตะก็ตระหนักถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดีทั้งนี้เฟลิกซ์เคยย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับเชลซีมาแล้วเมื่อเดือนมกราคมปี 2023 ภายใต้สัญญายืมตัวเป็นเวลา 6 เดือน ก่อนหันไปร่วมทีมบาร์เซโลนาแบบยืมตัวตลอดซีซั่นที่ผ่านมานะครับ และคาดว่าเขาอาจได้ย้ายมาสวมชุดเรดเดวิลส์เนื่องจากอองโตนี่มาร์กซิยาลได้หมดสัญญากับสโมสรไปแล้ว อีกทั้งชูอัลเฟลิกซ์สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในเกมรุกแดนบนทั้งหมดล่ะครับ แฟนเชลซีว่าไงผีเบนเป้าทาบชาโลบาเติมหลังบ้าน The Independent สื่อของเมืองผู้ดีรายงานข่าวว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาทาบทามเทรโวชาโลบากองหลังของเชลซีสโมสรคู่แข่งร่วมลีกมาร่วมทัพ โดยปีศาจแดงกำลังมองหาทางเสริมแกร่งในตำแหน่งผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยมีข่าวสนใจกับจารัดแบรนเวตผู้เล่นของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตัน อย่างไรก็ดีท็อฟฟี่สีน้ำเงินตั้งราคาเอาไว้สูงถึง 60-70 ล้านปอนด์ซึ่งมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่พร้อมจ่ายเงินในระดับนั้น และยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจำกัดวงเงินไว้แค่ 40 ล้านปอนด์เท่านั้นสำหรับดีลนี้ทั้งนี้สิงห์บลูส์พร้อมขายชาโลบาออกจากสโมสรทันที หากได้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า 25 ล้านปอนด์เพื่อปรับสมดุลทางบัญชีภายในวันที่ 30 มิถุนายนนี้แหละครับ มีทีมสนใจไหมเผยกริสมันค่าฉีกสัญญาซัมเมอร์นี้แค่ 12.8 ล้านปอนด์ อองตวนกริสมันอาจย้ายออกจากแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัวสุดถูกเพียงแค่ 12.8 ล้านปอนด์เท่านั้น หากมีสโมสรอื่นยื่นข้อเสนอฉีกสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ ตัวรุกชาวฝรั่งเศสโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้ง ภายใต้การคุมทัพของดิเอโก ซิเมโอเน่โดยทำไป 16 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จากการลงสนาม 33 เกมในลาลิกาสเปน โดยฟอร์มที่คงเส้นคงวาทำให้เขามีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศสของดิดิเย่เดสชองตามคาด ในการไปลุยศึกยูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมัน แต่เขาอาจมีโอกาสได้ย้ายสโมสรใหม่หลังจากจบทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว โดยแอตมาดริดยืนยันการคว้าตัวกริสมันด้วยสัญญาถาวรเมื่อปี 2022 หลังจากก่อนหน้านั้นพวกเขาดึงกลับมาแบบยืมตัวจากไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนาแต่เลกิฟสื่อดังของฝรั่งเศสระบุว่าเขามีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ 12.8 ล้านปอนด์เท่านั้นสำหรับดาวเตะวัย 33 ปียังคงเนื้อหอม โดยมีหลายสโมสรในยุโรปและเมเจอร์ลีกให้ความสนใจในตัวเขา แม้ยังไม่เคยเล่นที่อื่นนอกจากในสเปน แต่เขาก็อาจพร้อมย้ายสำหรับความท้าทายครั้งใหม่นะครับ โดยที่มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการดึงกองหน้าเพิ่มอีกรายในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อไปแบ่งเบาภาระของลาสมุทฮอยลุน ซึ่งตลอดช่วงที่ผ่านมายอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก็มีข่าวพัวพันกับกริสมันอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งนี้กริสมันเคยให้สัมภาษณ์ด้วยว่าสนใจจะเล่นในเมเจอร์ลีกของอเมริกา ซึ่งอดีตแข้งดังจากลาลิก้าหลายคนก็เล่นอยู่ที่นั่นนะครับ โดยเฉพาะลีโอเนลเมสซี่และก็หลุยส์ซัวเรสล่ะครับ อย่างไรก็ตามเจ้าของดัสโมตลอดกาลของแอตมาดริดยังไม่ได้ส่งสัญญาณว่าจะย้ายออกจากสโมสรทันที โดยเขาจะมีสัญญาเหลืออยู่ถึง 12 เดือนนะครับ ขันแนวรับแมนยูจ้องดึงเคอร์เคสอุดรอยรั่วแผงหลังในซัมเมอร์นี้ มิลอส เคอร์เคสกองหลังจากเดอะเชอรี่บอลมัดตกเป็นเป้าหมายของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมแชมป์ FA คัพฤดูกาลล่าสุดในการคว้าตัวมาเสริมแกร่งแผงแนวรับในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้มิลอส เคอร์เคสกองหลังตัวเก่งของบอร์นมัธทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดทีมคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกเพื่อมาเสริมความแข็งแกร่งในแผงแนวรับอย่างไรก็ดีเวลานี้ทางทัพปีศาจแดงได้วางเคอร์เคสไว้เป็นเป้าหมายในตำแหน่งแบ็กซ้ายเพื่อเข้ามาแข่งขันกับลุคชอหลังจากที่เขาได้รับอาการบาดเจ็บและลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปเพียง 12 นัดเท่านั้นในซีซั่นที่ผ่านมานะครับอย่างไรก็ตามมีการคาดกันว่าบอร์นมัธจะไม่ยอมปล่อยเคอร์เคสในราคาที่ถูกอย่างแน่นอนหลังจากเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นโดยลงเล่นไป 33 นัดในทุกรายการและช่วยให้บอร์นมัธจบอันดับที่ 12 ในตารางพรีเมียร์ลีกอีกทั้งเขายังมีชื่อติดทีมชาติฮังการีในการสู้ศึกยูโร 2024 อีกด้วยและเคอร์เคสยังลงเล่นทีมชาติไปแล้ว 14 นัดทั้งนี้จากฟอร์มดังกล่าวทำให้ทัพปีศาจแดงสนใจคว้าตัวเขามาร่วมทัพแต่ถึงเวลานี้ไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการโดยคาดว่าหลังจากจบศึกยูโร 2024 พวกเขาน่าจะวางแผนเจรจาอย่างจริงจังอีกครั้งในการคว้าตัวเขามาร่วมทัพซัมเมอร์นี้นะครับ หักเหลี่ยมยอดทีมโรมาโน่เผยลิเวอร์พูลแมนยูเฉือนคมสนแนวรับสปอร์ติ้ง ฟาบริซิโอ โรมาโน่เยี่ยวข่าวลูกหนังรู้ลึกรู้จริงเผยว่าหงแดงลิเวอร์พูลพร้อมเปิดศึกแดงเดือดนอกสนามกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการสัญญากับกอนซาโล อินาซิโอปราการหลังเนื้อหอมของสปอร์ติ้งลิสบอนในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใจตรงกันเมื่อแสดงความสนใจอยากได้ตัวกอนซาโล อินาซิโอเซนเตอร์แบ็กดาวโรดของสปอร์ติ้งลิสบอนทีมดังจากลีกสูงสุดประเทศโปรตุเกสหงแดงพยายามจะหาแนวรับคนใหม่เนื่องจากโจเอลมาติปเตรียมอำลาสโมสรหลังจากหมดสัญญาขณะที่อิบราฮิมาโกนาเต้มักจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยส่งผลให้กองหลังของทีมเสียสมดุลเช่นเดียวกันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จำเป็นต้องเสริมแกร่งในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนื่องจากทีมมีปัญหาในจุดนี้อย่างมากยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาเตรียมจะขาดราฟาเอลวารานกับจอห์นนี่อีแวนส์ที่จะอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวมาตรฐานสูงในเรื่องการตลาดซื้อขายนักเตะระบุว่า2ยอดทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกล็อกเป้าอินาซิโอประกันหลังวัย 22 ปีมาเสริมแกร่งช่วยทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ทั้งนี้อินาซิโอซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดกับสปอร์ติ้งและมีส่วนสำคัญในการช่วยต้นสังกัดคว้าแชมป์ลีกแดนฝอยทองในฤดูกาล 2023-2024 ลงสนามให้กับต้นสังกัดไป 171 นัดและตะบันตะข่ายไปถึง 15 ประตูในทุกรายการมีค่าฉีกสัญญาประมาณ 60 ล้านยูโรหรือประมาณ 2,340 ล้านบาทนะครับ ผีสนฮุนมานกลางรับสปอร์ติ้งค่าฉีกสัญญา 68 ล้านปอนด์ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจคว้าตัวเมอร์เทนฮุนมานกองกลางตัวรับของสปอร์ติ้งลิสบอนทีมจากประเทศโปรตุเกสมาร่วมงานในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 68 ล้านปอนด์ยอดทีมอังกฤษโอลด์แทรฟฟอร์ดและสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นคู่ค้าที่ดีต่อกันมาอย่างยาวนานไล่ตั้งแต่การคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโด ลุยส์นานี่รวมไปถึงบรูโน่แฟร์นันด์สมาร่วมทัพในอดีตในช่วงที่ผ่านมาปีศาจแดงมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะหลายคนของสปอร์ติ้งลิสบอนโดยเฉพาะในรายของกอนซาโล อินาซิโอกองหลังตัวเก่งของพวกเขาที่คาดกันว่าจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นอกเหนือจากอินาซิโอแล้วรายงานจากโอโจโก้สื่อดังแดนฝอยทองระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังได้ให้ความสนใจในตัวเมอร์เทนฮุนมานกองกลางตัวรับของสปอร์ติ้งไปร่วมทัพด้วยเช่นเดียวกันโดยกองกลางชาวเดนมาร์กยังคงมีสัญญากับสโมสรจนถึงปี 2028 พร้อมกับค่าฉีกสัญญาที่ระบุไว้ที่ 68 ล้านปอนด์นะครับทั้งนี้แข้งวัย 24 ปีทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการเล่นเกมรับภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมโดยเขาลงสนามไป 28 นัดในลีกและช่วยทีมเก็บไปได้ถึง 14 คลีนชีตรวมถึงพาทีมคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาได้สำเร็จด้วยนะครับ ผียื่น 51 ล้านปอนด์อย่างเชิงลิวปล่อยตัวโยโร โคเซ่เฟลิกซ์ ดิอาสผู้สื่อข่าวของมาก้ารายงานข่าวว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ยื่นข้อเสนอจำนวน 50 ล้านปอนด์เพื่อหวังจะเซ็นสัญญาคว้าตัวเลนี่โยโรกองหลังของเรียวทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสโยโรก้าวขึ้นมาทีมชุดใหญ่ของลิวด้วยอายุเพียงแค่ 16 ปีในปี 2022 และปัจจุบันในวัยเพียงแค่ 18 ปีกองหลังชาวฝรั่งเศสเพิ่งช่วยต้นสังกัดจบอันดับ 4 ของลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาและด้วยผลงานที่โดดเด่นเกินวัยทำให้โยโรตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรโดยมีการเปิดเผยว่าเรอัลมาดริดได้ติดต่อหาผู้ติดตามนักเตะมาสักระยะหนึ่งแล้วกระนั้นล่าสุดมีรายงานระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินเกมไวด้วยการยื่นข้อเสนอสูงถึง 60 ล้านยูโรหรือประมาณ 51 ล้านปอนด์ให้กับเรียวรับไว้พิจารณาข่าวนี้เกิดขึ้นท่ามกลางรายงานข่าวว่าโยโรและทีมของเขาได้พูดคุยกับบอร์ดบริหารของปีศาจแดงในสนามเวมบลีย์แล้วเมื่อดาวรุ่งรายนี้เข้ามาชมเกมนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกที่มาดริดเอาชนะดอร์ทมุนด์2-0 สำหรับเรอัลมาดริดชื่นชมและสนใจโยโรจริงพวกเขาบอกกับตัวนักเตะและเอเจนต์ของเขาอย่างฮอร์เก้เมนเดสให้รอไปก่อนสักระยะโดยคาดว่าอาจเกี่ยวกับเรื่องปิดงบดุลบัญชีประจำปี รายงานอ้างว่าโยโรแสดงความปรารถนาจะไปเล่นในถิ่นซานติอาโกเบร์นาบิวมาโดยตลอด แต่เขาอาจต้องยอมรับว่าจากมุมมองทางการเงินแล้วมาดริดไม่น่าจะยอมยื่นข้อเสนอเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนอกจากนี้ราชาชุดขาวจะไม่เดินดีลนี้ด้วยหากพวกเขารู้สึกว่าโดนโกงราคามากเกินไปนะครับซึ่งนั่นทำให้อาจเข้าทางยอดทีมจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเต็มๆมาแน่แมนยูมั่นใจได้สตาร์เอฟเวอร์ตันร่วมทัพ แมนยูมั่นใจคว้าจารัดแบรนเวตได้ก่อนสิ้นเดือนนี้หลังจากหลุดโผทีมชาติอังกฤษด้านเอฟเวอร์ตันอยากได้ค่าตัว 75 ล้านปอนด์ขณะที่ร้านพูมองว่ามีโอกาสซบปีศาจแดงสูงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจจะสามารถเดินหน้าปิดดีลคว้าตัวจารัดแบรนเวตประกันหลังดาวรุ่งของเอฟเวอร์ตันมาเสริมแนวรับได้ก่อนสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อดังของเมืองผู้ดีปีศาจแดงวางเป้าหมายการเสริมทัพตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้หลังจากที่ราฟาเอลวารานอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปแล้วหลังจากจบฤดูกาลที่ผ่านมาส่วนอนาคตของวิกตอร์ลินเดเลฟก็ยังมีความไม่แน่นอนนะครับขณะที่แบรนเวตในวัย 21 ปีเพิ่งหลุดโผ 26 นักเตะทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกยูโร 2024 แม้โชว์ฟอร์มได้ดีกับต้นสังกัดในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ตามทำให้ผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะเดินหน้าปิดดีลนี้ได้ก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับนอกจากนั้นลิเวอร์พูลเอ็กโคยังเผยว่าเอฟเวอร์ตันต้องการได้ค่าตัวของแบรนเวตที่ราว 75 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,525 ล้านบาทเนื่องจากเห็นว่าฝีเท้ายอดเยี่ยมอายุอย่างน้อยเป็นชาวอังกฤษและถนัดเท้าซ้ายด้วยด้านเบ็ด365บริษัทรับพนันถูกกฎหมายในอังกฤษมองว่าแบรนเวตมีโอกาสย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าอยู่กับเอฟเวอร์ตันต่อไปโดยราคาไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่แทง4จ่าย5ไม่รวมทุนส่วนราคาอยู่เล่นต่อให้กับท็อฟฟี่สีน้ำเงินอยู่ที่แทง8จ่าย13ไม่รวมทุน ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม